สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับเกมย่างเนื้อในตำนานนะครับ เกมบีฟย่างเนื้อนั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆใครเคยเล่นเกมนี้กันหรือเปล่านะครับ โอ้โห สมัยผมเด็กๆเนี่ย เกมเนี้ยผมเล่นสมัยตอนเรียนวิชาคอมหรืออะไรเนี่ยแหละนะครับ แล้วผมเล่นเกมนี้ตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ภารกิจง่ายๆก็ถ้าใครที่เคยเล่นเกมนี้มาภารกิจง่ายๆ คือเราต้องย่างเนื้อนะครับ พอย่างเสร็จเนี่ย พอมันสุกปุ๊บก็เอาไปใส่ถ้วยน้ำจิ้มนะครับ คือที่ผมมา cast เกมนี้เพราะว่าพอดีผมไปเลื่อนใน Play Store เล่นๆนะครับ อยู่ดีๆผมก็เห็นเกมนี้นะครับ แล้วเป็นเกมที่โอ้โหสมัยเด็กๆเนี่ยผมคิดถึงมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมา กลับมาย้อนรำลึกความหลังนะสำหรับเกมนี้นะครับ ไปลุยเลย Let's Eat นะครับ มาละ เขาไม่มีจับเวลาเนาะ อย่างนี้ถือว่าสุกปะ อ้าวไม่ได้ครับ โอ้อย่างนี้ไหม้แน่เลย อ๋อมีจับเวลาด้วยครับ โอ้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ อ๋อแสดงว่ายังไม่สุก <coughs> อย่างเงี้ยน่าจะสุกนะ เอ้าไม่ได้ ไม่ได้เล่นนานครับ ผมก็มองไม่ออกว่า อันไหนมันสุกไม่สุกอะครับ อ๋อต้องแบบนี้ครับ นี่ต้องสีแบบนี้ โอ้ยอย่างนี้ไม่ได้ครับไม่ โอ้ยากอยู่นะ คือถ้าคนที่ดูเป็นผมว่าไม่ยากนะ ผมย่างทีละ2ชิ้นแล้วกัน3เลยก็ได้ เนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าสุกแล้วนะครับ โอ้โหไม่ โอ้โหแต่ไหม้เร็วนะ เอาแบบนี้ไม่ได้ครับ โอ้โหไม่ แสดงว่าแบบ ต้องคอยกลับเรื่อยๆครับ อ๋ออย่างเงี้ยได้ครับ โอเค ก็คือถ้าเราย่างถูกเนี่ย เลือดจะเพิ่มนะครับ แต่ถ้าผิดนี่คือเลือดจะลดที่เป็นสีเขียวอะครับ โอ้โหไม่ครับ คะแนนก็จะลดด้วยนะครับ เนื้อจะหมดละ โอ้โหไม่ คือกลับไปกลับมาก็ไม่ได้ช่วยครับ คือเราต้องคอยดูให้ดีครับ อ๋อมีชุดใหม่ครับ ก็คือหมายความว่าพอหมดจานปุ๊บ มันจะเหมือนกับแบบมีจานใหม่อะครับ แต่เวลาหมดละ โอเคได้ไป 47 คะแนนนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นสัก 4 รอบแล้วกันเนาะ อันนี้รอบที่ 1 เดี๋ยวต่อไปรอบ 2 นะครับ โอ้โห ไม่ครับ แต่ก็ยากอยู่นะ อ๋อ คะแนนมีติดลบด้วยครับ ทำไมมันดูแหลกๆเนี่ย แป๊บนึงนะ ผมเลื่อนเนื้อมันดูแหลกๆอยู่ยังไงก็ไม่รู้ครับ โอเคได้นะครับ <coughs> ผมจะย่างทีละ2ชิ้นแล้วกัน โอ้โห ไม่เลยครับ เสียไปเลย โอเค เหลือ10กว่าวินะครับ ยากอยู่นะ โอเค เวลาหมดละ ได้ไป 85 คะแนนนะครับ <coughs> โอเค ตาที่3 เอ้ายังไม่สุกเหรอ อ๋อแบบนี้ได้ครับ เนี่ยมันก็เป็นสีแบบนี้นะ ก็คือสุก โอ้ไหม้เลยครับ โอ้แต่ไหม้เร็วนะ คือไหม้เร็วมาก โอ้อันนี้ก็ไหม้ครับ โอเคได้นะครับ มันดูแหลกๆไงไม่รู้นะตอนที่ผมเลื่อนเนื้อมาเนี่ย โอเคได้ไป12คะแนนนะครับ โอเคสุดท้าย ให้เวลาประมาณ100กว่าวินะครับ เนี่ยเห็นไหมพอผมหั่นมาปุ๊บแป๊บเดียวมันไหม้แล้วครับ แสดงว่าเกมนี้ต้องมีทริคในการหั่นเนื้อครับ บางทีหันกลับมาเนี่ยไหมไหม้ แสดงว่ากลับไปกลับมาไม่ได้ครับกลับไปกลับมามันจะไหม้ เนี่ยไหม้เลยครับ คะแนนก็จะติดลบไปเรื่อยๆ โอ้โหไหม้เลยครับ อ๋อ ผมใส่ไม่โดนถ้วยน้ำจิ้มเปล่า ถึงว่าทำไมมันไม่ได้ ผมว่าน่าจะใช่นะ เหมือนผมใส่ไม่โดนถ้วยน้ำจิ้มแน่เลย ถ้าไปใส่ถังขยะนี่คะแนนจะติดลบทีละ5นะครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมย่างเนื้อนะครับ ก็ใครที่สนใจอยากลองเล่นนะครับ ลองไปหาโหลดได้ใน Play Store นะครับ พิมพ์ใน Play Store ว่าเกมย่างเนื้อแค่นี้ครับ ก็น่าจะขึ้นแหละนะครับ ก็ใครที่ อยากแบบ ย้อนรำลึกความหลังแบบแบบคิดถึงเกมในตำนานก็สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมเจอเกมในตำนานเกมไหนที่แบบผมรู้สึกว่าคิดถึงเนี่ย เดี๋ยวผมจะ นำหยิบยกมาแคสก็แล้วกันเนาะนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่เป็นเกมในตำนานอีกเกมหนึ่งเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะนะครับ แล้ว ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ